อยากทราบว่าทำไมผู้ชายถึงชอบใช้น้ำมันจิ้งเหลนในการกระตุ้นนะคะ เพราะอะไรอะค่ะ
เขาใช้น้ำมันจิ้งเหลนกระตุ้นให้เกิดอะไรขึ้นครับ ให้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับกลับมาคำถามเดิมเลยนะผู้ชายทุกคนอยากใหญ่ครับ อยากเป็นใหญ่นะครับคือใจเนี่ยมันอยากใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับเคล็ดลับสำหรับน้องๆทุกคนผู้ชายทุกคนอยากใหญ่เรื่องอื่นด้วยนะครับเช่นอยากเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านให้มันใหญ่ให้สะใจไปเลยนะครับอย่าไปเทียบเท่าชั้นเขาอยากใหญ่เขาใหญ่ไปนะเราใหญ่กว่านะครับผู้หญิงนะครับเป็นยิ่งใหญ่กว่า เอาละครับผู้ชายก็ชอบอะไรใหญ่ๆ ผู้หญิงก็ชอบอะไรเล็กๆไปหาหมอทีไรก็ขอทำรีแพร์ให้เล็กๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับบางครั้งบางคราก็คือผู้ชายอยากจะได้สัมผัสรักที่ซาบซึ้งกับผู้หญิงเนอะไหมเขาคิดว่าถ้าเขาใหญ่กว่าเนี่ยมันจะทำให้มันซาบซึ้งกว่าคือสัมผัสได้แนบแน่นกว่าซึ่งแท้จริงแล้วไม่จริงเลยน้ำมันจิ้งเหลนก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เป็นไงครับเวลานวดแล้วรู้สึกมันหล่อลื่นดี นะครับความจริงน้ำมันมะกอกน้ำมันอะไรก็นวดได้แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่ต้องละครับมือของคุณนะครับนวดทุกวันนะครับถ้าเช้านี้มันไม่ตื่นขึ้นมาเองเย็นนี้นวดให้มันตื่นซะ ผมให้นวดตื่นเฉยๆนะไม่ใช่ให้ทำอะไรต่อนะ นะครับอย่าคิดต่อนะนวดเฉยๆให้ตื่นขึ้นมาตื่นเสร็จแล้วก็บอกหลับต่อได้อาบน้ำต่อเป็นการฝึกความอดทน
Ba ba da ba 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 da ba ba.